สวัสดีครับ อยู่ผม BossPC เช่นเคยครับ วันนี้เรามารีวิวสเปคอะไรเดี๋ยวไล่ให้ดูทีละอย่างกันครับคุณผู้ชมครับ เครื่องนี้ครับมาพร้อมกับเคส Diamond ครับพัดลมหน้า 3 ตัวล่าง 2 ตัวหลัง 1 ตัวตามนี้ครับ สเปคในเครื่องนี้ครับมาพร้อมกับ CPU Intel Core i5 เอาใหม่นะ <laughs> ไม่ได้มารีวิวนานว่ะหลอนว่ะ CPU Intel Core i3 ครับ 10105F 4 Core 8 Thread Turbo 4.4 GHz RAM เป็น 16 GB DDR4 bus 3200 นะครับ ใส่เป็น8 GB คูณ 2 Dual Channel นั่นเอง M.2 NVMe ครับ 256 GB มาพร้อมกับการ์ดจอครับ RTX 3060 12 GB GDDR6 จาก Galax นะครับ โคตรสวยฮะตัวนี้ Power Supply ครับของ Silverstone 700 วัตต์ 80 พัทไว้นะครับ ตามนี้เลยจ่ายไฟแบบนิ่ง ๆ เอาอยู่แน่นอนฮะ ราคาเฉพาะเครื่องตัวนี้จบอยู่ที่ 29,590 แล้วก็ราคาพร้อมจอ 24 นิ้ว MSI IPS Full HD เป็นจอโค้ง 75 Hz จอโค้งมีลำโพงในตัวนะ มันจะอยู่ที่ 35,180 บาท ทุกอย่างใหม่หมดนะครับ ประกัน 3 ปี อนาคตอัปเกรดเพิ่มได้หมดทุกอย่าง หรือว่าจะอัพไปจากร้านเลยก็ว่าได้นะครับ เกมแรกที่เรา test ครับเป็น FiveM เดี๋ยวให้ดู setting กันก่อน เดี๋ยวผมลงรถก่อนแล้วกันนะ อันนี้ก็เป็นประเทศที่ผม spawn อยู่นะครับนอริกอนนะครับนอริกอนทาวใครอยากมาเล่นก็เรียนเชิญนะครับผมกราฟิกครับ มาดูกัน 1920คูณ1080 Full HD Texture ทุกอย่างเป็น Very High ทั้งหมดสุดทุกอย่างนะครับ ตามนี้เลยเนาะสุดทุกอย่างครับพ่อแม่พี่น้องครับสเปคนี้สำหรับ FiveM อ่ะตามนี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขับลงขับรถ เดี๋ยวลองตกปลาให้ดูเดือดตกปลา test ระบบหน่อย test ระบบประเทศหน่อย120กว่าเฟรมครับตอนนี้130เฟรม140เฟรมมีให้ดูครับ รถนี้ 60 โลให้ลื่นมากครับ ตอนนี้อยู่ 90กว่าเฟรมครับ การ์ดจอ RTX 3060 12 จิกมันไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับ อันนี้เล่นจริงแบบ roleplay ให้ดูเลยครับ พี่น้องครับ นี่ไง นี่ไง โอ้โห นี่มันลาน BossPC ลงไปเชยชมสักหน่อยสิ รูปใครวะ <laughs> เขามาใส่เป็นมีมไม่ใช่ไม่มีอะไร นี่โคตรเปี้ยะ นี่ โอ้โห เหมือนนะเหมือนของจริงมาก เหมือนร้านจริงมากๆฮะ ดู detail ของกล่อง CPU นะ นี่ไปดูชั้น 3 ไปดูห้อง live stream ชั้น 3 กัน เอามันเข้าประตูไงวะ ไปแล้วขึ้นไปดู นี่ไงโคตรเปี้ยะ เดี๋ยวมีอีกสาขาหนึ่งในประเทศนี้แหละในประเทศนี้ทำ2สาขา อันนี้ยังไม่เสร็จนะ เหลือวาง gaming gear แล้วก็ใครที่แบบว่าเล่นอยู่ในประเทศนี้นะครับ ใครที่เล่นอยู่แล้วนะ พูดถึงนะ แล้วแบบอยากจะสั่งคอมอะไรเงี้ยครับ มีส่วนลดให้พอสมควรเลยนะ ใช้คำนี้เลยครับว่ามีส่วนลดให้พอสมควรเลยครับเฮ้ยตรงนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น Boss Coffee นะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น Boss Cafe อะไรเงี้ยครับ มีทั้ง BossPC แล้วก็ Boss Cafe อ่ะโอเค ประมาณนี้สำหรับ FiveM นะครับ ประเทศนอริกอนครับ นอริกอน อ่ะตามนี้สำหรับ เกมอื่นต่อ Call of Duty Warzone ไป อ่ะมาดู setting เกม Call of Duty Warzone ดีกว่า ภาพเป็น Full HD ครับ 1920 x 1080 Quality ตรงนี้ Texture Resolution สุด Texture Filter สุดที่ High ครับ ไปต่อไม่ได้ครับ มีแค่ High Normal Low ครับ High คือสูงสุดแล้วนะครับผมเกมนี้ ทุกอย่างเปิดหมด ปรับเป็น High ทั้งหมด อันนี้อะไรอ่ะแล้ว Ray Tracing ปรับ Enable ไป เรียบร้อยฮะ ทุกอย่างสุดหมดที่ Full HD ครับ ตอนนี้ทำอยู่ที่100กว่าเฟรมครับ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด ปรับสุดทุกอย่างที่ Full HD ครับ สเปคนี้นะครับ เฮ้ย กูฆ่าได้เหรอวะปั๊ม
ดาวดาวดาว
แค่ดาวเหรอ
ใช่
โอ๊ยโอ๊ยเหี้ยเอ้ย กูดาวอะ
กดเอ็นค้าง
<laughs> แม่งเกรียนจัด ไม่เอาไม่เล่นละ ประมาณนี้ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแน่นอนครับ เดี๋ยวมาดู PUBG ปรับ Ultra ปรับ Ultra ทุกอย่างที่ Full HD 1920 x 1080 นะครับ100กว่าเฟรมครับ Ultra ครับ โคตรลื่นนะฮะ อันนี้ Ultra ครับ เนี่ย Ultra ก็ลื่นแล้วอะนะครับ สุดก็ลื่นนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเล่น very low very low หรอกครับ เสียบรรยากาศเปล่าๆ แล้วแต่คนนะ บางคนก็ชอบภาพ very low ไม่รู้เป็นไรกัน โอ้โห เต็มเลยฮะ อ่ะ PUBG ประมาณนี้ Forza Horizon 4 ต่อเลยครับ 1920 x 1080 ครับ ที่ Full HD ครับ แล้วก็ทุกอย่างปรับสุดทั้งหมดครับ Extreme ค้ากับ Ultra ครับ ถ้ายังไม่สุดมันจะมีลูกศรฝั่งนี้ เฉพาะเกมนี้นะ มันจะมีลูกศรฝั่งนี้ให้คุณปรับไปต่อ แต่ถ้ามันไม่มีลูกศรแล้วแปลว่าค่าทุกอย่างคือมันสุดแล้วที่ Full HD นะครับ ตามนี้เลย100เฟรมประมาณปรับสุดทุกอย่างนะครับ แล้วก็โอ้ยตกน้ำรถตกน้ำรถจมน้ำโอ้ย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 แรมกิน8จิกครับ การ์ดจอก็ใช้งานอยู่ที่ประมาณ 80-90% CPU ก็อยู่ประมาณ 70-80% นะครับ อุณหภูมิทั้งการ์ดจอและ CPU เท่าๆกันที่ประมาณ 60 องศาครับ เราอยู่อันดับที่เท่าไหร่วะตอนนี้ อันดับที่ 4 ครับ โอ้ย ชนต้นไม้ แม่งเอ้ย เนี่ย การดงการ drift เนี่ยดูไว้ มึงรู้จักไหม บอสมินิททอเรตโต้เรามาลุ้นกันว่าเราจะขึ้นที่ 1 หรือไม่ เรียบร้อยฮะตอนนี้ผมนำอยู่ที่1ครับ ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของชายคนนี้ เขาคือ BOSS PC ครับนักแข่งระดับโลกเรียบร้อยครับที่1ครับ สุดท้ายครับ Valorant ครับ ไปที่วิดีโอครับ Graphic Quality ครับปรับเป็น High ทั้งหมดที่ Full HD ครับ 1920 x 1080 กด Play แล้วลง Deathmatch เลยครับไป200กว่าเฟรมแบบลื่นปื๊ดครับหายห่วงแน่นอนครับ Valorant ครับจริงๆไม่ต้อง test ก็รู้อยู่แล้วว่ามันเล่นได้อยู่แล้ว Valo นะครับมันสบายอยู่แล้ว จริงๆเอาจริงๆสเปคเนี่ยไม่ต้อง test สักเกมก็ได้ครับ มันรู้โดยปริยายอยู่แล้วว่ามันเล่นได้แต่คนที่เขาไม่มีความรู้เรื่องคอมเนี่ยผมมารีวิวให้คนประเภทนี้ดู ว่ามันเล่นได้ประมาณไหนเล่นได้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ แตก ประมาณนี้ Valo จบ จบเรียบร้อยเป็นไงบ้างครับสำหรับรีวิวสเปคนี้ก็เอาง่ายเล่นได้ทุกเกมอย่างแน่นอนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe BOSS PC ด้วยแล้วกันนะครับเก็บเงินปลายทางได้รับบัตรเครดิตบริการหลังการขายไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอนครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับผม